ตอนนี้น้องกำลังทำอะไรคะ
ตากินเป็นไฟอยู่ครับ
อยู่ที่ไหนนะคะ
จุด
อยู่ที่ภูผาล้อม
ตัวพี่ผู้ผาล้อม
คาเฟ่แอนด์ฟาร์ม
คาเฟ่ฟาร์ม
อยู่ตำบลน้ำสวย
อยู่บนน้ำสวย
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
จังหวัด
เลย
โอ้โห วันนี้น้องจะกินอะไรนะคะ นี่
เป็นไฟ
เป็นไฟรายอะไรคะนี่
เป็นไฟของจริงครับ
เดี๋ยวอ่ะลองชิมสิคะ อร่อยไหม
มันร้อนอยู่ครับ
อับน้องเป่าด้วย อืม
ผมพอ
มันมีชีวิตอะไรบ้าง มันมีซอสอะไรบ้างอ่ะ น้ำจิ้มอ่ะ นี่น้ำจิ้มอะไรเนี่ย เนย
น้อย
ชีสป่ะ อันนี้ซอสมะเขือเทศ อร่อยไหมคะ อร่อยต้องทำไง ยกโป้ง อือฮึ
อร่อยครับ
อืม นี่บรรยากาศก็ดีด้วย ไม่ร้อน ถ่ายรูปได้
มา
ชิมชิว
คือ
ถ่ายรูปได้ด้วย
มาคนต่อเสื้อครับคุณผู้ชม
อืม ท่านผู้ชมถ้าอยากมานะครับ ต้องมากิน ต้องเส้นมาจากไหนครับ อำเภอเมืองเลยตรงนาด้วง
มาร่วง
ก่อนที่จะไปถึงนาด้วง มันจะมีแยกซ้ายมือมาที่ตำบลน้ำสวย ใช่ไหมครับ อืม
ตัว
บริเวณ บริเวณนี้ เมื่อกี้น้องไปทำอะไรมานะ
เออ
น้องไปให้นมอะไร
นมแพะ
น้องไปให้นมแพะมา
ก็เลยมากินข้าว
อืม อือฮึ
ก็ไปหา อาหาร หมา
อืม
กินข้าว
กินข้าวเสร็จแล้วค่อยไปไหนต่อนะคะ
อาหารหมา
อืม เพราะที่นี่มีม้าด้วย
นี่มีหมาคันใหญ่
ว้าว
ก็มีรถคันใหญ่อยู่ด้วย
อืม ว้าว อันนี้มาแล้ว
โอ้โห
ของน้องเป็นอะไรนะคะ
โอ้โห
ของน้องเป็นอะไร อืม อันนี้ของคุณแม่จะเป็น
กาแฟ
กาแฟ นี่คาปู ปั่น อันนี้จะมีโลโก้เขาด้วยนะ ภูผาล้อมเห็นไหมคะ อืม
ก็มีของน้องด้วยครับโอวัลตินครับ
ของน้องเป็นโอวัลตินครับ
แม่อยากชิม
อาชิมเลยค่ะ
ชิม
อือฮึ ของน้องโอวัลตินนะ
ไอ้อยาก
เอาเลยค่ะ <laughs> น้องใกล้ใกล้ใกล้ เอาใกล้ใกล้เอาใกล้ใกล้
อะไรครับคุณผู้ชม
อร่อยใช่ไหมครับ <laughs> อร่อยต้องทำไง <laughs> มันจะได้ไม่ขาด
ไม่ฝากจริงๆ
อ่ากินเลยค่ะกินเลย วันนี้น้องมาสองคนกับแม่ พี่พี่ไปไหนทำไมน้องถึงมาสองคนกับแม่ พี่ไปไหนคะ
อยู่บ้านครับคุณผู้ชม
<laughs> น้องกินคนเดียวเลยวันนี้
อืม อืม
อะไรคะ อะไรคะ
แปลมาเยอะมาก
แพะมาเยอะมากเหรอ
คุณผู้ชม แม่
ครับ ไม่เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเราค่อยไป
ไปหาหมา
ใช่ค่ะ ทำไมถึงเต้น อืม
มันมีเพลงอยู่นี่
อะไรนะคะอันไหนเป็น
กิน กินเป็นปลาต่อ แม่ คนนั่งอยู่ตรงนี้
อืม
รับส่งกันเลย
อือฮึ
แล้วอยู่นู่นดู
อืม no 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 ลูก อ่ะกินของน้องให้เสร็จเลยค่ะ โอ้วาวาเอาผสมกันเลยอ่ะ ผู้ชมผู้ชมวาวาเอาผสมกันซอสมะเขือเทศกับ ครีมไหม ผสมกันเลยเนี่ย mix and match ว้าว อร่อยไหมคะ
เอาเอามือ
เออมือต้องเช็ดทิชชู่ ชิมหน่อยนะคะ
ใช่
ไหนดูสิ อันนี้จิ้ม อืมเฉพาะซอสมะเขือเทศ นะแล้วก็อันนี้ด้วย
โอ้โห
แล้วก็อันนี้ด้วย มาจุ่ม อืม อันนี้เราลองจะเราจะลองผสมเหมือนเทวา ลองผสม
นี่ลูกจม
อืมอืม <laughs>
ยาวๆ
อืม อร่อยจัง โอ้โหผสมเลย อืมอืม โอ้ขอจิ้มเหมือนวาวาหน่อยนะ อืม
แม่
ครับ
จิ้มนี่ด้วย
อือฮึ
โอ้ มันหน่อย
อร่อยไหมคะบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน อร่อยมากเลยครับ
บายบาย กด subscribe กดซื้อ กดแชร์ กด subscribe น้องเอวาด้วยครับบาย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 